คั่วแมงอีซอนค่ะของแซ่บของนัว อีสานบ้านเฮาค่ะ ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลยบ้านค่ะ ของแซ่บของนัวอีสานบ้านเฮาค่ะ แมงอีซอนค่ะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็ กิโลค่ะ คุณนายแม่สั่งเข้ามาสองกิโลค่ะกำลังเอามาล้างเฮ็ดความสะอาดอยู่ค่ะ ก็เดี๋ยวก็จังไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะคุณนายแม่ขอ ล้างแมงอีซอนก่อนเด้อค่ะบานนี่ จากที่เขาล้างเฮ็ดความสะอาดแล้วเนาะค่ะคุณนายแม่ก็สิเอาไปลวกอีกเทื่อนึงค่ะก่อนเฮาสิเอาไปขัวค่ะ คุณนายแม่สิเอาไปขัวใส่เนาะค่ะก็สิมีตะไคร้ใบมะกรูด ใบเตยค่ะ ก็แล้วแต่ผู้มักค่ะแต่คุณนายแม่มักใส่แบบนี้ค่ะเพิ่มความหอมเนาะค่ะ ก็เอามาลวกอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ก่อนจะเอาไปขัวค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างอีกค่ะ ค่ะ ได้แล้วค่ะเดี๋ยวเอาไปล้างกันเลยป่ะค่ะ นี่ค่ะเราจะมาล้างน้ำเลยค่ะ ห่อนค่ะห่อนห่อนห่อน เราก็จะมาล้างน้ำได้หลายน้ำเนาะค่ะ เอาเกลือล้างที่อีกค่ะ เดี๋ยวเราล้างอีกค่ะ ล้างอีกน้ำนึงค่ะ แล้วแต่ผู้เฮ็ดเด้อค่ะแต่คุณนายแม่มักล้างออกหลายๆน้ำค่ะมันสิบ่ได้ มีกลิ่น นี่ค่ะล้างแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวคุณนายแม่ก็จะไปคั่วละค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งตอนคั่วกันเนาะบานค่ะ ตั้งกระทะแล้วเรียบร้อยค่ะ ใส่เลยค่ะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ หลังจากนั้นก็เอาลงเลยค่ะนางเอกของงานค่ะ นี่ค่ะจากที่เราลวกแล้วนะคะ เครื่องปรุงเขาก็จะมีนี่ค่ะเกลือ ใส่ไปเลยค่ะ รสดีค่ะรสดี ใส่ตามใจชอบเลยค่ะ ชูรสนิดหน่อยค่ะ แล้วแต่ผู้มักเด้อค่ะใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยค่ะ เขาก็สิขัวสิค่ะ ขัวไปเรื่อยๆ จนพอแห้งพุ่นละค่ะคุณนายแม่ก็บ่ค่อยมีคลิปลงเด้อค่ะช่วง ก็เบิ่งคลิปเก่ากันไปก่อนค่ะ ฮ้อน เราบ่ค่อยอยากเฮ็ดนะนะค่ะมันฮ้อน ไปกินไปเที่ยวก็บ่ได้ค่ะโควิดระบาดรอบสาม ก็เลยไปใส่บ่ได้ค่ะ ก็อยู่ที่บ้านกัน ก็มีหยังก็กินไป ก็เลยสั่งนี่แหละค่ะเขามาคั่วไว้ก็กินค่ะ หลักๆก็สิเป็นไข่เด้อค่ะพี่น้องเอ้ย กินง่ายไข่ก็ได้ ผู้ใดอยู่ทางใดก็ดูแลตัวเจ้าของนำเด้อค่ะ วัคซีนกับบ้าน ไปฉีดไปหยังกันดอกค่ะตอนนี้ ก็ท่าก็รอกันอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ ทางที่ดีก็อยู่บ้านดีที่สุดค่ะบ่ต้องออกไปไส มีหยังก็กินกันไปค่ะ นี่ก็เริ่มแห้งแล้วค่ะ แล้วคุณนายแม่สิกวดมันแห้งก็นี่ค่ะ เดี๋ยวจะกลับมาเบิ่งกันอีกรอบนึงเนาะค่ะ นี่ค่ะจากที่เฮาคั่วมาสักพักใหญ่ๆเนาะค่ะ ตอนนี้ใส่ได้แล้วค่ะ สุกแล้วค่ะแห้งแล้วค่ะ ค่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่แหละเนาะค่ะถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ จะ ลาไปซ้ำนี่แหละเนาะค่ะพี่น้องป้องไป บ๊ายบายค่ะ